เอาแล้วหย่อม 97W ก่อตัวแล้ว 15-20 กรกฎาคมมาแน่ๆ มรสุมแรงฝนฟ้ามาเต็มระวังน้ำท่วมน้ำหลากพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นวันพฤหัสบดีที่ 13 กรกฎาคม ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะพามาติดตามเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำ 97W ที่ก่อตัวล่าสุดนะครับรวมถึงเส้นทางของฝนในช่วงนี้ 10 วันล่วงหน้า และพื้นที่ฝนในคืนนี้รวมถึงแผนการปฏิบัติการฝนหลวงจะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับซึ่งในขณะนี้นะครับเราจะเห็นว่าเรดาร์ตรวจสภาพอากาศมีกลุ่มฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ ส่วนภาคกลางในวันนี้ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนยังน้อยรวมถึงอีสานทางตอนบนอากาศจมตัวในช่วงนี้จากมวลอากาศเย็นดังนั้นนะครับจึงทำให้ในด้านของฝนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยในช่วงนี้ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนลดลงนะครับเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็อ่อนกำลังลงเช่นกันนะครับบวกกับนะครับในขณะนี้มีหย่อมที่ก่อตัวบริเวณด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ดังนั้นนะครับกลุ่มฝนกลุ่มลมกลุ่มเมฆส่วนมากจึงอยู่ด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์เป็นส่วนใหญ่พื้นที่ประเทศไทยจึงมีฝนลดลงนะครับมรสุมอ่อนกำลังลงดังนั้นนะครับในช่วงนี้ยังไม่มีอะไรน่าห่วงมากนักยกเว้นบางพื้นที่ที่อาจจะมีหลงเหลือตกค้างนะครับในบางพื้นที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองโดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางส่วนน้อยอาจจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ซึ่งทะเลจะมีคลื่นสูง 1 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร 15-18 กรกฎาคมร่องมรสุมกำลังแรงจะพาดผ่านภาคเหนือและอีสานภาคกลางทางตอนบนเข้าสู่หย่อมความอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรงนะครับดังนั้นจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก 16-19 กรกฎาคมคลื่นลมทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรงทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรอันดามันตอนบนทะเลคลื่นสูง 2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรต่อไปแอดมินจะพาไปติดตามเส้นทางของหย่อมความอากาศต่ำกันนะครับ ในช่วงนี้นะครับในด้านของเส้นทางหย่อมความอากาศต่ำยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าในด้านของทิศทางรวมถึงการคาดการณ์ของโมเดลแต่ละโมเดลยังกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทางกันนะครับดังนั้นการคาดการณ์ก็เป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นนะครับอาจจะมีหรือไม่มีอาจจะพัฒนาตัวหรืออ่อนกำลังลงก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นนะครับอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนขอให้ติดตามสภาพอากาศในแต่ละวันซึ่งในขณะนี้นอกจากหย่อม 95W แล้วยังมีหย่อม 97W ที่ก่อตัวบริเวณพื้นที่ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกของพื้นที่ประเทศฟิลิปปินส์ในขณะนี้นะครับและหลังจากนั้นในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนไปทางเหนือนะครับ ด้วยความเร็วประมาณ 28 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศฮ่องกง หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวระหว่างพื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้และเกาะไหหลำหลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณอ่าวตังเกียและจะเคลื่อนตัวเข้าสู่เวียดนามทางตอนบน หลังจากขึ้นฝั่งเวียดนามทางตอนบนจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วนะครับและจะกระจายตัวของกลุ่มฝนมาที่บริเวณพื้นที่ประเทศลาวรวมถึงประเทศไทยทางตอนบนนะครับเข้าสู่แนวร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและอีสานทางตอนบนดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรงขึ้นดังนั้นปัจจัยที่ทำให้มีฝนในช่วงระยะเวลาดังกล่าว 16-19 กรกฎาคมคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้โมเดลยังมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับงดดราม่านะครับในช่วงนี้อาจจะมีพายุหรือไม่มีพายุอาจจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือไม่มีหย่อมความกดอากาศต่ำเพราะโมเดลยังไม่นิ่งนะครับช่วงนี้เป็นช่วงของสภาวะฝนทิ้งช่วงอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอย่าเพิ่งไปมั่นใจว่าจะมีพายุเกิดขึ้นหรือหย่อมความกดอากาศต่ำจะเกิดขึ้นแน่นอนหรือจะไม่เกิดอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปได้นะครับตามสภาพอากาศตามโมเดลที่นำเข้ามาใหม่นะครับโมเดลยังไม่นิ่งยังมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่ติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับโมเดลยังคลาดเคลื่อนได้นะครับในช่วงนี้ส่วนพื้นที่ฝนในคืนนี้ไม่มากนะครับภาคเหนือมีอยู่ 40% ส่วนมากพื้นที่ตกจะเน้นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านตากพิษณุโลกกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาสูงสุด 34-38 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากเน้นบริเวณด้านตะวันออกของภาคนะครับทางตอนบนบางพื้นที่บริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาและสูงสุด 36-38 องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาและสูงสุด 36-39 องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากในนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาสูงสุด 34-38 องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑลฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาสูงสุด 34-38 องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นพัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา สูงสุด 35-38 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศา สูงสุด 32-35 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของแผนการปฏิบัติการฝนหลวง เพื่อช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ โดยเมื่อวานนี้ 12 กรกฎาคม 2566 กรมฝนหลวงและการบินเกษตร บินปฏิบัติการทั้งสิ้น 7 หน่วยปฏิบัติการนะครับ หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดแพร่ มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบริเวณจังหวัดแพร่ อำเภอเด่นชัย สูงเม่น เมืองแพร่ ร้องกวาง จังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ท่าปลา ฟากท่า และพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนสิริกิติ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดน่าน อ่างเก็บน้ำแม่สาย อ่างเก็บน้ำแม่ถาง อ่างเก็บน้ำแม่คำปอง จังหวัดแพร่ อ่างเก็บน้ำน้ำแหง จังหวัดน่าน หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดสุรินทร์ มีฝนตกเล็กน้อยบริเวณจังหวัดนครราชสีมา อำเภอปะทาย หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงลพบุรี มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง บริเวณจังหวัดอุทัยธานี อำเภอบ้านไร่ ห้วยคด ลานสัก สว่างอารมณ์ ทับทัน จังหวัดนครสวรรค์ แม่เปิ่น ชุมตาบง ลาดยาว และพื้นที่ลุ่มรับน้ำอ่างเก็บน้ำทับสะเหลา อ่างเก็บน้ำห้วยขุนแก้ว จังหวัดอุทัยธานี อ่างเก็บน้ำคลองโพ จังหวัดนครสวรรค์ หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดกาญจนบุรี มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี อำเภอทองผาภูมิและศรีสวัสดิ์ จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอด่านช้าง อุทัยธานี บ้านไร่ และพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดอุทัยธานี อ่างเก็บน้ำลำตะเพิน จังหวัดสุพรรณบุรี หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดสระแก้ว มีฝนตกเล็กน้อยบริเวณจังหวัดสระแก้ว อำเภอวังสมบูรณ์ วังน้ำเย็น คลองหาด และเขาฉกรรจ์ และพื้นที่ลุ่มรับน้ำอ่างเก็บน้ำคลองพระสะทึง จังหวัดสระแก้ว หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบริเวณจังหวัดราชบุรี อำเภอบ้านคา จอมบึง เมืองราชบุรี และปากท่อ จังหวัดเพชรบุรี แก่งกระจาน หนองหญ้าปล้อง เขาย้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปราณบุรี 300 ยอด และกุยบุรี และพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนแก่งกระจาน อ่างเก็บน้ำห้วยเกษม อ่างเก็บน้ำบ้านกระหร่าง 3 อ่างเก็บน้ำแม่ประจัน อ่างเก็บน้ำห้วยพุน้อย จังหวัดเพชรบุรี อ่างเก็บน้ำห้วยวังเตน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีฝนตกเล็กน้อยบริเวณจังหวัดชุมพร อำเภอหลังสวน จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอวิภาวดี และท่าฉาง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ส่วนภาพข่าวจากต่างประเทศจากเวิลด์ฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ ที่ด้านของอวกาศนาซา ภาพล่าสุดเป็นภาพถ่ายคมชัดคุณภาพสูงที่กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวบบ์เผยแพร่ฉลองการทำงานในอวกาศครบรอบ1ปี เป็นพื้นที่ก่อตัวของดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้โลกของเรานะครับห่างออกไป 390 ปีแสงประกอบด้วยก๊าซและฝุ่น ภาพถ่ายทำให้เราเข้าใจกาแล็กซีดวงดาว และชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่ซับซ้อนมากกว่าที่เคยรับรู้มานะครับ เป็นพื้นที่ที่ก่อตัวของดาวฤกษ์ขนาดเล็ก ในกลุ่มเมฆโรโอฟิยูซี ดาวอายุน้อยประมาณ 50 ดวง ทั้งหมดมีมวลใกล้เคียงกับดวงอาทิตย์ ภาพที่ 1 เป็นภาพเผยแพร่ล่าสุด ส่วนภาพอื่น ประมาณปลายปีที่ผ่านมาจากกล้องตัวเดียวกันนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเวนฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ